สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ The Fifth Floor ของ Vajrasiddha นะคะ วันนี้อยู่กับออมมี่ธัญญาศรีธัญญาเจ้าเก่าค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ออมมี่นั่งอยู่กับเชษฐ์สุรเชษฐ์สวัสดีค่ะเชษฐ์
สวัสดีครับ
อยากจะบรรยายให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าเชษฐ์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะกำลังใส่เสื้อพื้นสีดำ มีเขียนไว้ว่า Pornhub ตัวใหญ่ๆอยู่ตรงหน้าอกค่ะ
อืม
อืม โอ้ พี่พี่ตั้มอยู่ด้วยนะคะวันนี้ <laughs> โอ้ยเอาใหม่เลย
ไม่เป็นไรครับ จะเล่าให้ฟังว่าตอนที่สุรเชษฐ์เนี่ยมาเอ่อสมัครงานเขาส่ง ซี วี มาเนาะ
อ่ะฮะ
ซี วี เขาเนี่ยเป็น background เป็นเป็นแบบเหมือนเว็บไซต์ Pornhub เลย
โอ้โห
อืมเขาอินมากกับเรื่องนี้นะ
อืม
อืม
แค่นี้ก็น่าจะทำให้หลายๆคนอยากจะพูดคุยกับเชษแล้วนะคะ ว่าอะไรที่ทำให้เขาแสดงออกมาได้ขนาดนี้
ตอนนี้เราต้องแนบ ซี วี เราใส่เข้าไปด้วยป่ะ
<laughs> เอาแรกสุดก่อนเลยค่ะ ทำไมถึงใส่เสื้อ Pornhub มาในวันนี้คะ
จริงๆเรารู้สึกว่าทั้งใน ซี วี เอง หรือว่าในการแสดงออกของเราเองอะเรารู้สึกว่าถ้าการที่เราชอบอะไร มันก็ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธ
อืม
มันมันจะมีจุดหนึ่งที่เราปฏิเสธแหละซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ
อือฮึ
แต่ว่าในส่วนแรกเริ่มเลย เราก็อยากอยากรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนยอมรับในสิ่งที่เราชอบ
อืม
อืมรวมถึงคนในครอบครัวด้วย
อืม อืมคือในที่นี้สิ่งที่เช่ชอบอะก็คือหนังโป๊ถูกไหม
ใช่
ซึ่งหนังโป๊มันเป็นอะไรที่แบบในสังคมเราจะแบบ
อี
อีมากเลยอะแบบแบนว่าแบบอุ๊ยเธอดูหนังโป๊แบบคนเราในสังคมจะแบบไม่เอามากๆอะอะไรที่ทำให้เชษยังแบบใส่เสื้อ
อืม อืม
Pornhub มาอยู่ได้อะ
คือถ้าเป็นตอนเด็กๆนะ ซึ่งตอนเด็กๆเราก็มีแบบว่า background ที่มันค่อนข้างจะ dark หน่อย คือแบบเราโดนที่บ้านแบบว่าบูลลี่ว่าแบบว้ายดูหนังโป๊เหรออะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่จริงมันเป็นพัฒนาการของเราอะเป็นพัฒนาการตั้งแต่เด็กว่า
อืมอืมอืม
มันก็คงมีอารมณ์มาแหละ แล้วเรารู้สึกว่าเราจะเอาออกอะแต่เราไม่รู้วิธีเอาออก
อืม
และสังคมก็ไม่บอกว่า เออ คุณต้องทำอย่างนี้นะ คุณต้องเข้าเว็บนี้นะ หรือคุณต้องปรึกษาพ่อนะ หรือคุณต้องอะไรนะ
อืม อืม
สุดท้ายเรา เราหาเอาเอง เราไปหาซีดีโป๊เราไปหาอะไรดูในแบบที่เขาแอบแอบอยู่ในบ้านอย่างเงี้ย
อืม
เออ แล้วเราก็มาดู มาดูแล้วเราก็ทำไม่เป็น แล้วเราก็อะไรไม่เป็น แต่พอเรา เราถูกเหมือนถูก ถูกสังเกตการณ์ว่าเรามีพฤติกรรมแบบเนี้ย
อืม อืม
เรากลับโดนบูลลี่ว่าแบบว่า เฮ้ย ทำงี้เหรอ เป็นเด็กเป็นเล็ก
อ
เออ อะไรอย่างเงี้ย
ืม
แล้วแบบว่ามันทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าเป็นตอนนั้นอ่ะ เรารู้สึกอาย แล้วรู้สึกว่าแบบแทบจะไม่อยากใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นเลย
อืม
แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปโลกมันเปิดเนาะ แล้วก็แบบว่าเรารู้สึกว่าโซเชียลมันทำให้คน ที่แบบว่า สนใจในเรื่องเรื่องเดียวกันอ่ะก็มาอยู่รวมกลุ่มกัน
อืม
มาสร้างแบบพันธมิตรสร้างอะไรด้วยกันแล้วก็คุยกันในเรื่องถึงประเด็นที่ว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องแค่หมกมุ่นหรือว่าแค่เรื่องอะไรพวกเนี้ยแต่ว่ามันรวมถึงการที่เรามาแลกเปลี่ยนกันอ่ะ
อือฮึ
อืม
เออแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้นะจริงๆมันเป็นความรู้นะเรื่องเนี้ยเออเรื่อง
อือฮึ
Pornhub มันก็ อืมมันก็เลยทำให้จริงๆเราก็ไม่ได้สนใจ Pornhub ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าจริงๆเราก็สนใจแบบไปทางแบบเอเชียแหละ
อือฮึ อือฮึ
เออก็คือ มันก็มันก็จะมีหลากหลายถึงแม้ในเครือข่ายคนที่ดูหนังโป๊หรือคนที่ดูแบบแนวแบบ pornographic มันก็แบบมันก็มีหลากหลายมันก็มีคนดูการ์ตูนเนาะมีคนดูอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
ซึ่งเราว่ามันมันเป็นสังคมสมัยใหม่แล้วอะที่ทำให้เรากล้าที่จะยอมรับตัวเองว่าเออก็ก็กูดูอะแล้วจริงๆเราก็อยากบอกว่าสมัยก่อนก็ดูไหมใช่ไหมพี่ตั้มจริงๆมันมีมาตลอดนะเรื่องเรื่องเนี้ยมันมีผ่าน
อืม
อืม
หนังสือมีผ่านอะไรแล้วสื่อมันแค่เปิดกว้างขึ้นมา
แต่ก่อนตอนเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยไอ้พวกหนังโป๊พวกนี้มันจะหายาก
อือฮึ
มันก็จะไปซื้อกันแถวคลองถม
อ่า
แล้วคลองถมเนี่ยก็จะนี่ไงเขาบอกว่ามันไม่ตรงปกก็คือว่า
เออ
<laughs> มันจะแบบว่าดูตามปกใช่ป่ะเพราะว่าเราแบบว่าไม่สามารถที่จะแบบดูก่อนได้ไม่มันไม่มีแบบว่าสตรีมมิ่งเหมือน
อืม อืมอืมไม่มี teaser
อ่า
เออก็ก็จะดูตามหน้าปก
อือฮึ
แล้วก็พอเอามาบ้านเอ้าเฮียไม่ตรงปกว่ะ
อืม
ก็ต้องแอบแอบกันนะแต่เดี๋ยวนี้มันก็ง่ายกว่าเยอะเนาะ อยากจะถามเชษว่าอ่ะพอพอเรา เริ่มต้นยอมรับตัวเองได้แล้วเออคือคนรอบข้างก็อาจจะยอมรับได้แล้วเอ่อความสนใจที่มันยังต่อเนื่อง
อืม
มาจนถึงทุกวันนี้จนกระทั่งมันเหมือนอาจจะกลายเป็นแบบ passion ด้วยซ้ำที่เชษอาจจะอยากทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อืม อืม
หรือว่าผลิตสื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อะไรที่มันแบบกระตุ้นให้เชษรู้สึกว่ามันยังอยากจะไปต่อกับมันนอกจากเรื่องแค่แบบเออดูหนังโป๊เพื่อชักว่าวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออมันมีอะไรที่มากกว่านั้นอีกที่เชษรู้สึกว่าในวงการเนี้ยมันดึงดูดให้เชษ
จริงๆแล้วเช่นมองว่ามันเป็นสื่ออะเราต้องยอมรับให้ได้ก่อนในสังคมว่า หนังโป๊มันก็เป็นสื่อนะเว้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรที่แบบมาทำกันเล่นๆเอาๆแล้วก็ถ่ายอะ
อ
เออมันืมีมันมีเส้นเรื่องมันมีเรื่องราว
ม อือฮึ อือฮึ
มันมีการสะท้อนปัญหาชีวิต
อืม
ถูกป่ะเออมันมีการสะท้อนปัญหาชีวิตของแบบเออลูกสะใภ้
อืม
รู้สึกต้องการแต่ว่า
อืม
เออสามีทำให้ไม่ได้อ๋ออะไรเงี้ยมันมีพล็อตเรื่องมันมีเรื่องราวแล้วมันก็มี production ที่ถ้าเราสังเกตหรือว่าเราดู background นะจากจากรายการอื่นๆที่เขาไปถ่ายทำสารคดีอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่า โหมัน production มันค่อนข้างจะหรูหรา
อืม
พอๆกับพวกแบบหนัง
อืม
หนังถ่ายทำบ้านเราแบบหนังอินดี้ย่อมๆเลยอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าคือ เราเราการถ้าเรายอมรับตรงนี้ได้อ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่การการการดูแล้วชักว่าวหรือการดูแล้วช่วยตัวเองอะครับ
อืม
รู้สึกว่ามัน มันมันมันเหมือนเป็นอารมณ์สุนทรีด้วยมั้งมันเป็นอารมณ์แบบที่
อืม
มันก็เหมือนการที่เราพักผ่อนแล้วเราฟังเพลงหรือว่าเราดูหนังอ่ะมันก็มันก็พาเราไปถึงจุดนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าคือไม่ได้ถึงขนาดว่าเราจะแบบว่าจดจ่อแล้วก็กำกำดอเงี้ยเออไม่ได้จดจ่อขนาดนั้นเรารู้สึกว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องราวแล้วมันก็เป็นอะไรที่
อืม
ที่ที่สวยงามได้เหมือนกัน อืมเป็นเป็นอารมณ์สุนทรีได้ได้มากมันก็จะมีแหละที่แบบประเภทแบบว่าอ่ะมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะอย่างอย่างเพลงเงี้ยเรายังแบบว่าอ่ะถามว่าออมมี่ฟัง
อืม อืม
heavy metal ไหมอะอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยใช่ไหมแต่สำหรับคนที่เขาผลิตมาเขาผลิตมาให้ตอบสนองความต้องการของคนที่ชอบฟังถูกปะ
ก็ไม่ฟังใช่ อ่า
เออมันก็เหมือนกันหนังโป๊ก็เหมือนกันหนังโป๊ก็มีเป็นช่องย่อยๆมาเนาะก็แบบบางคนก็ชอบแบบแนวอ่าแบบ hardcore ไปเลย hardcore ก็คือเปิดมาแบบใส่กันเลยหรือว่ามันจะมีปูเรื่องราวหรือว่าจะมีแบบถึงขนาดมี หนังโป๊สำหรับผู้หญิงนะครับ
อืม
สำหรับผู้หญิงก็คือมันจะเป็นแนวแบบนุ่มฟูเป็นแนวแบบที่มันไม่ไม่ hardcore เท่าของผู้ชายอย่างเงี้ยเออมันมันเลยทำให้แบบว่าอืมมันมันไม่จำเป็นว่าจะต้องจะต้องแบบอย่างที่เราคิดอย่างเดียวอะว่า
อืม
อืม
หนังโป๊คือจะต้องมาเปิดมาใส่กันอะไรเงี้ย
อืมเราเราเคยเห็นอ่าหนังโป๊รุ่นหลังๆนะที่
ครับ
มันถ่ายภาพชัดๆเนาะแล้วก็
อืม
อืม
เหมือนกับมีพล็อตเรื่องที่เหมือนกับมีความอ่อนโยนระหว่างผู้ชายผู้หญิง
ครับ อืม
มี intimacy มีเอ่อการเหมือนกับตอบสนองความต้องการระหว่างคู่แต่ว่ามันมีความ intimate มันมีความละเอียดอ่อนในการถ่ายทำแล้วก็เอ่อแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ของของคนน่ะที่กำลังอยู่ในกิจกรรมอันเนี้ย
อืม
อืม
มากขึ้นเราคิดว่าเอออันนั้นมันก็เป็นอะไรที่เปลี่ยนมุมมองแล้วก็
อืม
inspiring เหมือนกันเพราะว่าเราคิดว่าแต่ก่อนเนี่ยยิ่งเราปิดกั้นกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ budget กับที่ทำเรื่องพวกนี้มันค่อนข้างหยาบเนาะแล้วมันก็เหมือนกับว่าเออก็อาจจะ
อืม
ตอบสนองตลาดในแบบที่คือเขาก็ไม่รู้ว่าคือมันไม่มีกำลังซื้ออะแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันไม่เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ตอนนี้เราคิดว่าพอมันเป็นเรื่องของสตรีมมิ่งแล้วก็มี
อืม
subscription รายเดือนมีอะไรต่างๆแล้วก็คนเขาคือเขารู้ว่าคนต้องการอะไรแล้วก็มี
อืม
feedback มีอะไรที่สามารถที่จะบอกผู้ผลิตได้โดยตรงคนผลิตคอนเทนต์ได้โดยตรงเนี่ยเราคิดว่าเออมันทำให้มันมีการพัฒนาตัว ไอ้ industry อันนี้แล้วก็เหมือนที่เชษบอกมันก็เหมือนเป็นภาพยนตร์ชนิดหนึ่งมันเหมือนเป็นสื่อชนิดหนึ่งที่เขาก็มีการผลิตที่มาตอบสนองในด้านนี้แล้วก็ include เรื่องอะไรที่มันละเอียดอ่อนของมนุษย์แล้วก็ด้านสวยงามใ
อืม
อืม
ช่ป่ะของมนุษย์เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ
อืม
หนังโป๊ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือมันมันสามารถมันสามารถเล่าเรื่องความเป็นมนุษย์ได้เยอะมาก
อืม
มันมันเล่าถึงนอกจากความสวยงามมันก็เล่าถึงความหยาบความหยาบโลนความป่าเถื่อนความอะไร
อืม อืม
ซึ่งมัน ลึกๆแล้วมันอยู่ในตัวพวกเรานะ
อืม
อืม
สำหรับคนที่ชอบแบบไหนแบบไหนเงี้ยครับ
อืมแต่ว่าพอมันเป็นหนังโป๊อะมันจะมีโยงไปเรื่องเกี่ยวกับความหมกมุ่น
อืม
เช่นหมกมุ่นทางเพศแบบคนที่ดูหนังโป๊เยอะๆจะแบบเป็นพวกแบบบ้าเซ็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เช่นเช่นในฐานะที่คนที่ดูหนังโป๊เยอะอะ
อืม บ้าเช็คไหม
คิดว่ายังไงเออมีแบบแชร์เรื่องนี้ได้ไหมอะ
อืมเรารู้สึกว่าการที่มันมันมันเป็นอาจจะเป็นแบบปฏิกิริยาธรรมชาติมั้งที่ดูแล้วมันก็จะต้องมีอารมณ์เนาะ
อ่า อ่าฮะ
แต่ในขณะเดียวกันคือในความรู้สึกนั้นน่ะหรือว่าในโมเมนต์นั้นที่มันมีอารมณ์อ่ะแล้วเราไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบไปให้ถึงฝั่งหรือไปอะไรเงี้ยแต่ในความรู้สึกนั้นมันก็เป็นความรู้สึกที่โอเคนะสำหรับเราถามว่าหมกมุ่นไหมเหรอจะว่าหมกมุ่นก็ได้นะก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าแล้วถ้าไม่หมกมุ่นเราต้องเก็บกดเหรอหรือว่าแบบคือถ้าต้องการแล้วเราจะ ต้องฟันความต้องการนั้นทิ้งออกจากออกจากออกจากจิตใจเราเหรอ อืมอันนี้ก็เป็นคำถามเหมือนกันนะเป็นคำถามที่มีต่อสังคมว่าเออแล้วแล้วแล้วยังไงถ้าสมมติสมมติสมมติเลยนะเราเราต้องการที่จะ
อืม
เรามองแบบเราไปสยามไปอะไรเงี้ยเราเห็นสาวๆแต่งตัวแบบ
อืม
เนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าจะไปล่วงเกินเขาไง
อืม
แต่เราย้อนกลับมาหาสิ่งที่เราชอบ แล้วเราก็ เพลิดเพลินไปกับมันได้อย่างที่เราไม่เดือดร้อนใครเนี่ย
อืม
อย่างนี้มันหมกมุ่นไหมอ่ะเออแล้วแล้วแล้วเราเราเราจำเป็นต้องไม่ทำเลยไหม
อืม
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยสังคมจะบอกว่าเออไม่ดีมึงไป
อืม
เจอสาวๆแล้วมึงเกิดอารมณ์เนี่ยมึงตัดทิ้งไปมึงไปบวชอย่างเงี้ยเออ เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่ป่าววะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นจะจะว่าหมกมุ่นไม่หมกมุ่นแล้วแต่คุณเลยเออแต่เราเราว่าเราไม่เดือดร้อนใครอ่ะการที่เราทำแบบ
อืม อืม
สมมติว่าเรามองเดี๋ยวนี้เรื่องดนตรีเนาะมันก็กลายเป็นเรื่องที่ยัดใส่หูตลอดเวลาเดี๋ยวนี้มันมีสตรีมมิ่งเยอะมากแล้วก็เด็กหลายคนก็คืออยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีดนตรี
เออ อืม
อืม
ใส่หูไว้อะไรอย่างเงี้ย มาถามว่าแบบเอออย่างนี้เรียกว่าหมกมุ่นไหม
อืม
ใช่ไหมคือกับดนตรีเนี่ยมันก็อาจจะมองว่าเออได้ไม่เป็นไรใส่ไว้เหอะก็แบบเออมีดนตรีในชีวิตเป็นเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็คิดว่าเออแบบเรื่องอย่างคนบ้า Netflix ที่เออต้องดู
อืม
ซีรีส์ตลอดเวลาติดงอมแงมอย่างเงี้ยเราก็ยังมีเหตุผลให้กับเออคนที่ addiction กับกับเรื่องแบบนี้ใช่ป่ะ
อืม
เออแต่กับหนังโป๊อย่างเงี้ยเราคิดว่าอืมมันมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะว่า สำหรับคนที่รู้สึกว่าเออชอบดูชอบเรื่องเพศชอบร่างกายตัวเองชอบเออความรู้สึกของการกระตุ้นเร้าทางเพศอะไรแบบเนี้ยอืมเราคิดว่ามันก็ ไม่รู้สิในแง่ในแง่หนึ่งมันก็มันก็เหมือนเราดูหนังฟังเพลงแล้วก็รู้สึกถูก กระตุ้น
อืม
แล้วก็เกิดความรู้สึก happy มีความสุขแต่ไม่รู้นะพอมันเป็นเรื่องเพศอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีคำตัดสินอะไรบางอย่าง
อืม
ที่มันบอกว่าเออแบบเฮ้ยคุณไม่ควรจะไปใช้เวลากับมันมากหรือเปล่า
อืม เรื่องเพศเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผูกโยงไปเกี่ยวกับวัฒนธรรมอะไรแบบไกลไปหมดเลยนะเป็นกรอบที่แบบว่ามาตัดสินคนที่อย่างเงี้ย
อืม อย่างเราใช่ไหม
ที่แบบใช่ใช่อะมันก็แบบมันไม่ได้มีแค่ความคิดของเราตรงๆอ่ะมันมีความคิดของเราที่ครอบด้วยเรื่องกรอบวัฒนธรรมเรื่องศาสนาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมคือเมื่อกี้ที่เราคิดหน้าแล้วเรากำลังจะแชร์ก็คือ มันเหมือน ในช่วงที่เทคโนโลยีกำลังพัฒนาไปอ่ะ
อือฮึ
แล้วมันจะมีเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่ที่เราที่เราเจอกันก็คือผู้ใหญ่จะตัดสินว่าอะไรดีและไม่ดีให้เด็ก อย่างเช่นอ่ะหนังโป๊อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ช้านานละเพราะว่าเราถูกครอบด้วยทั้งศาสนาทั้งวัฒนธรรมเนาะแต่เกมอย่างเงี้ยเออถามว่าคำว่าเด็กติดเกมเนี่ยมันใช้มาเยอะเหมือนกันนะ
อืม
เออ
เออเหมือนเหมือนที่พี่ตั้มว่าเรื่องเรื่องฟังเพลงอะฟังเพลงไม่เห็นมีใครบอกว่าเด็กติดฟังเพลง
เออ
แล้วพอมายุคยุคถัดมาพอเด็กเริ่มมีเกมเริ่มสื่อสารกันได้เงี้ยก็คนที่แบบว่าเหมือนจะยังไงอะเหมือนจะค่อนข้างตื่นกลัวกับเทคโนโลยีมั้ง
อืม
เขาก็จะแบบว่าเอาความผิดโยนไปให้เกมละเออเหมือนกันผมว่าเรื่องเรื่องเพศเนี่ยก็เหมือนกันก็แบบเขาอาจจะมีมุมมองกับเรื่องเพศที่มันไม่ไม่โอเคมั้งเออมันเลยทำให้แบบว่าอ่ะงั้นโยนความผิดมาให้สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งบาปไปเลยแล้วกัน
อืม โป sex toy อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อืม
ทั้งที่จริงมันมันคือการปฏิเสธส่วนหนึ่งของร่างกายนะ
นี่ขนาดเชษเป็นผู้ชายนะเราคิดว่าถ้ามีผู้หญิงที่
จริง ที่แบบแสดงออกแบบเช่เนาะ
อ่าเหมือนกับว่าชอบดูหนังโป๊ชอบเอ่อเรื่องเซ็กส์ชอบ
อืม อืม
อืม
เรื่องเพศอยากจะทดลอง
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกบางคนบางคนอาจจะอยากจะเป็นนักแสดงที่
อืม
อืม
อยู่ในใน industry นี้
ในจออืม
หรือบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเออก็เดี๋ยวนี้อาจจะกว้างกับเรื่อง sex worker ด้วยเนาะบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเออฉันก็อยากจะขายเรือนร่างของฉันด้วย
อืม
มันมันมันเหมือนกับเป็นประเด็นที่ว่าแบบอ้าวแล้วอะไรกับการที่ที่ที่เราจะต้องมาตัดสินกันด้วยกรอบที่ตัวเองทำงานด้วยอ่ะ
อืม
เออ
มันมีเรื่องหนึ่งที่พี่พรพูดในคลาส Gender Awareness
อืม
ฮะ
ก็คือเรื่อง guilt
อืมอืม
ความรู้สึกผิดใช่ไหม
เออแล้วว่าความรู้สึกผิดเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจใช่ป่ะอย่างกรณีเรื่องที่เช่นเล่าเนี่ย
อืม
อืม
เนาะก็ฟังก็ดูก็คือการดูหนังโป๊โอเคเราอาจจะตัดสินว่าหมกมุ่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะแ
อืม
อืมอืม
ต่ว่าพอมันมาถึงจุดที่แบบเกิดความรู้สึกผิดเนี่ยหรือว่าบางคนก็อาจจะพยายาม
อืม
impose ความรู้สึกผิดให้เชษเพื่อที่จะให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเชษที่ว่าไอ้ความรู้สึกผิดเนี่ยมันคืออะไร
คือก่อนที่จะมาคุยกันเรื่องเนี้ยก็ถามพี่ตั้มแล้วถามแล้วถามอีกว่าเออเอาจริงเหรอพี่ เออเอาจริงเหรออะไรเงี้ยคือในความที่เราเปิดเผยเนอะแต่มันก็จะมีความรู้สึกใช้คำว่าจักจี้หัวใจอะ
เออเออเออ
เออคือคือสังคมเราหลอมเรามาให้เป็นแบบถ้าเราพูดเรื่องเพศนะเว้ยเราจะต้องแบบไปติดตลกอ่ะมันต้องมีขำแบบเออแบบเฮ้ยแบบเออกูไม่แข็งว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ขำกันอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม อ่า อ่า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 
อืมมันจะมีความรู้สึกจักจี้หัวใจอันนั้นแหละมั้งที่มันเป็นความรู้สึกผิดที่แบบว่าเราก็ต้องการเหมือนกันนะต้องการที่จะที่จะที่จะเชฟว่าแบบเฮ้ยมันไม่ต้องรู้สึกผิดเว้ยมันมันเป็นเรื่องที่เราต้องการจริงคือมันเป็นก็เหมือนเหมือนเหมือนเรื่องไอ้ beautiful อะไรนะนี้เออมันคือความต้องการที่ที่โคตรพื้นฐานเลยของมนุษย์นะถ้าไม่งั้นแบบกูจะเกิดมายังไงวะถ้าแบบพ่อแม่เราไม่ได้แบบมีอะไรกันเออแล้วก็แบบอืมแล้วแล้วสิ่งที่เอามาแบบเอามาตัดสินเราหรือเอามาทำให้เรารู้สึกผิดตรงเนี้ยมันก็ทำให้เราแบบว่าต้องปากว่าตาขยิบอ่ะ เออต้องแบบ
อืม
มือถือสากปากถือศีลอะไรอย่างเงี้ยกับกับสังคมเนี้ยซึ่งปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าสังคมเองก็ขับเคลื่อนไปด้วยด้วยด้วยการทำแบบนั้นนะเนาะด้วยคนดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็อยู่ในตัวเราเหมือนกันสังคมเนี่ยการที่เรามารู้สึกผิดกับ
อืม อืม
กับเรื่องเรื่องที่มันเป็นเรื่องอืมเรื่องที่มันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องไม่เป็นเรื่องนะมันมันคือเรื่องที่เป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องของเราล้วนเลยเป็นเรื่องของเราทุกคนด้วย
อืม ว่าความรู้สึกผิดการรู้สึกผิดเนี่ยมันเป็นอยู่ในฟังก์ชันอยู่ในกระบวนการการ socialize สิ่งต่างๆที่อยู่ในสังคมที่จะแบบมาตบเราให้มันแบบเป็นคนที่แบบอยู่ในกรอบนะ
มากเรา
เหมือนมันทำไปโดยอัตโนมัติของมันแล้วก็พอมันอยู่ในตัวเราอะแล้วก็รู้สึกผิดโดยอัตโนมัติอย่างความรู้สึกจั๊กจี้หัวใจอย่างเงี้ย
อืม อ่าใช่
มันก็เกิดขึ้นในเองในตัวเรานะ
ยิ่งพูดยิ่งมีอะไรพูดเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วเราว่าในสังคมถึงมันจะเป็นสมัยใหม่หรือว่าถึงมันจะมีในสังคมที่คนที่อ่ะสมมติพวกคนพวกคุณจะบอกว่าพวกเราเป็นพวกหมกมุ่นใช่ไหมพวกที่สังคมที่อยู่ในกลุ่มของแบบกลุ่มไลน์หรือว่ากลุ่มหนังโป๊อย่างเงี้ย
อือฮึ อืม
เขาก็จะมีภาษาที่แซวกันเองที่มันมาจากวัฒนธรรมพวกเนี้ยวัฒนธรรมแบบที่ทำให้รู้สึกผิดนะครับ
อืม
ครอบเอาอีกว่าแบบ พวกมึงมันเป็นพวกด้านมืด
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ พวกแบบเจ้าขายวิญญาณให้กับ
อยากรู้ว่าอยากรู้
ขายวิญญาณให้กับกีอย่างเงี้ยเออพวกบ้ากีพวกแบบเออพวกสมาคมรวมถึงอาจารย์แดงเงี้ยพอพูดแบบถึงอาจารย์แดงหรือพูดถึงแบบอะไรที่เขาพูดตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเรื่องกีเกี่ยวกับเรื่องแบบจูอย่างเงี้ยก
อ่า อืม
ลับกลายเป็นคำตลกกันแบบทั้งนั้นที่แบบว่า
อืม
อ้าว แล้วทำไมพูดไม่ได้วะ
อืม
เออทั้งนั้นที่ก็มีกันอยู่ทุกคนนะเนาะไม่ไม่ได้ไม่ได้รวมถึงว่าแบบว่าเรื่องเรื่องเพศแบบเพศทางเลือกเพศอะไรด้วยนะแค่เพศแบบเพศกำเนิดสองเพศเนี่ย ยังอายที่จะพูดกันวะเออมันไปถึงขั้นนั้นแล้วอะ
ก็อยากถามเชษว่าเอ่อคิดว่ามี passion ในเรื่องนี้เนี่ยในระดับไหนมี ความคิดสร้างสรรค์หรือมี
อืม
จินตนาการกับชีวิตตัวเองว่าเออถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสเราอยากจะทำอะไรบ้าง
เชื่อว่าจริงๆความเป็นไปได้ของหนังโป๊อะมันเยอะนะ แล้วถ้าสมมติว่า <laughs> แค่คิดเล่นๆว่าเออถ้าสมมติว่า สังคมมันเปิดกว่านี้ จริงๆผมว่าการเป็น director ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
อืม
การเป็นเพราะว่าเราเราชอบเราอาจจะเราชอบที่จะที่จะเป็นแบบว่า ดูดูหนังเนาะแล้วก็แบบว่าคิดพล็อตเรื่องหรือว่าแบบกำกับหรือว่าอะไรเงี้ยแต่การเป็น next the next director อะอย่างใน Netflix เงี้ยคือกว่าเขากว่าญี่ปุ่นเขาจะไปถึงขั้นนั้นได้คือเขาก็ต้องผ่านการแบบการ
อือฮะ
socialize เยอะเหมือนกัน อืมก็ก็คิดว่าอืมมันก็อาจจะไม่เชิงความฝันหรอกเพราะว่าเราโดน socialize เหมือนกันว่าแบบว่ามึงฝันอย่างนี้มึงบ้ามึงเป็นไปไม่ได้หรืออะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าอืมลึกๆก็แบบว่าเออถ้าลองกำกับได้สักเรื่องนึงก็ก็จะเป็นพระคุณ
อืม อืม
<laughs> เพราะว่าก็รู้สึกว่าเออก็อยากมันก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าถ้าเราได้ สร้างหนังของตัวเองอะเนาะเราก็จะ สื่อสารออกมาได้ว่าเออเราอยากให้มันแบบภาพฝันเราเป็นยังไงหรือว่าภาพในมุมมองเราเลยเราได้แต่ดูผลงานคนอื่นไงแต่ผลงานคนอื่นก็แบบว่ามันก็ดีแหละ แต่มันจะมีอะไรตรงไหนที่แบบเราอยากวิจารณ์เนี่ยเราก็เลยแบบว่าเออถ้าเรา create เองขึ้นมาเองได้เงี้ย
อืม
มันก็เหมือนเป็นการแทรกแทรกมุมมอง
อืม
แทรกมุมมองที่ทุกคนมีต่อต่อเรื่องนี้ต่างออกไปได้ครับ
มีพล็อตเรื่องที่ชอบไหมเล่าให้ฟัง
โอ้โห มันอาจจะโยงกับเรื่องชีวิตคู่ตัวเองอะไรอย่างงี้มั้งเออขอโทษด้วยแล้วกันถ้าถ้าถ้าแอบมาฟังกันนะ
อืมอืม
<laughs> ทำไมขำกันนะเออ
อ่าอ่า
แต่แบบว่าอืมเราเราเคยเราเคยพูดเราเคยพูดกับเขาเหมือนกันว่าแบบเออจริงๆก็มีปัญหากับเรื่องนี้กระท่อนกระแท่นกับเรื่องนี้นะแต่ว่าเรารู้สึกว่าการที่การที่เราจะจะสื่อสารความต้องการออกไปได้เนี่ยมันคือการที่เราต้อง อย่างที่คอร์สพี่นัทอะครับคอร์สพี่นัทเรื่องแบบว่าบางทีเราอาจจะ แบบขอแล้วโดนปฏิเสธเงี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าบางทีเราก็อาจจะต้องไว้อะไรกับกับนี้ของเรานะแต่การไว้อะไรหรือการทำอะไรแบบเนี้ยมันคือการที่เรา กำลังสื่อสารให้เขารู้ว่าแบบว่าสิ่งนี้มันมีค่ากับเราอะ เราก็เลยรู้สึกว่าบางทีการการถ้าถ้าจะทำพล็อตเรื่องหนังโป๊สักเรื่องนึงแต่อาจจะไม่ใช่ตัวเองแสดงเองอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบมีคนแสดงให้ก็คงจะประมาณว่าแบบธรรมดาที่ชอบธรรมดานะ
อืม
แต่คราวเนี้ยคือญี่ปุ่นเอยฝรั่งเอยอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีพล็อตธรรมดาเลยอ่ะ
อืม
เออใช่รู้สึกว่าเราควานหาหนังโป๊ที่มันแนวแบบเช่นชอบแบบเขาเรียกว่าแนววานิลา วานิลาก็คือมันเป็นแบบมันหอม
อืม
มันหวานมันนุ่มแต่ในขณะเดียวกันก็คือมันเต็มไปด้วย
อืม
passion อ่ะมันไม่ได้เอื่อย
อืม
ขนาดนั้นแต่ว่า เป็นเป็นแบบแนวพล็อตเรื่องไลฟ์สไตล์อาจจะมีแบบ ละครน้ำเน่าก็ได้นะเออแต่ละครน้ำเน่าทำไมละครน้ำเน่าคือ
อืม
ในประเทศเราเนี่ย คือแบบพอพอพอพระเอกนางเอกจะเอากันปุ๊บแม่งตัดไป
โคมไฟเอ
ไอ้โคมไฟหรือตัดไปอะไรเงี้ยคือแบบว่าเออเราก็อยากดูว่าเขาเขา
อ
ว่าเขาแบบว่าเออเขารักกันแค่ไหนเขาเขาแสดงออกกันแค่ไหนหรือว่าจริงๆแล้วแบบโอ้พอพอพระเอกพอพระเอกทำโอ้
อืม
ไม่ดีเลยอะไรเงี้ยเออเราก็จะได้รู้ปัญหาเราก็ตีแผ่ออกมาว่าแบบเออมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่าจะชวนนัทเนี่ยไปเป็นพระเอกแล้วก็
อืม
ทำ เอ็น วี ซี ระหว่างที่มี sex activity ไปด้วย
อืม
ว่าเออบอกความต้องการใช่ไหมบอกความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
โดนรวบนะ โดนรวบนะ
ก่อนโดนร่วมก็คือพี่นัทมาฟังเนี่ย
เออ อืมแต่ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วความที่อะไรที่ธรรมดาเนี่ยแต่เราไม่ไม่สามารถพูดออกมาได้เนี่ยแค่อะไรที่แบบเป็นเซ็กธรรมดาเป็นความที่
อืม
ฉันอยากจูบเธอฉันอยากกอดนอนกอดเธอด้วยร่างกายที่มันเปลือยเปล่าแค่เนี้ย รู้สึกว่าทำไมมันมันยากจังที่จะพูดออกไป
อืม
อืม
จริงๆอีกเรื่องหนึ่งที่เอ่อในคอร์สพี่ปอนก็พูดถึงก็คือเรื่องว่าเหมือนคนที่ มาเรียนรู้เรื่องเนี่ย awareness ทางสังคมการต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง คนเท่ากันอะไรต่างๆนักเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็เนี่ย
ครับอืม
หลังๆก็จะมีปัญหาว่าเออเฮ้ยในหมู่นักเคลื่อนไหวก็ยัง rape กันอยู่เลย
อืม
อืม
ยังใช้ความรุนแรงกันอยู่เลยอะไรเงี้ยซึ่งเราคิดว่าเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะว่า
อืม
มันเหมือนกับว่าบางทีเราอาจจะมองสมมติเราเนี่ยเราทำวัชรสิทธาเรื่องจิตวิญญาณเงี้ย
เออ เนาะใหญ่
แล้วอาจมีสุรเชษฐ์มาซึ่งเป็นคนที่มี
อืม
passion กับเรื่องหนังโป๊อย่างเงี้ย
อืม
เราคิดว่าถ้าเราไม่ตัดสิน แล้วเราก็มองว่าเออมันเป็นความสนใจมันเป็นมันเป็นด้านหนึ่งของชีวิตที่เราสามารถจะ include เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ awareness ได้เงี้ย
อืม
เราคิดว่ามันอาจจะมีการปฏิสัมพันธ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นเนาะอย่างเช่นการที่เราสามารถที่จะพูดถึงเรื่องเนี่ย sexual activity แล้วก็ educate คนไปด้วยว่าอะไรที่เรียกว่า
อืม
consent อะไรที่เรียกว่าเป็นความรุนแรง
อืม
อืม
ใช่
เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูด
อืม
หรือการแสดงออกนะ
อืม
ด้านอื่นการกระทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออซึ่งเราคิดว่ามันก็อาจจะต้อง มีสื่อที่แสดงให้เห็นอย่างตรงไปตรงมามากขึ้นว่าอะไรคือสิ่งที่มันแบบอย่างเงี้ยสามารถที่จะเป็นเป็นไปได้
อืม อืม
ในในในทิศทางอื่นเพราะว่าบางทีเราคิดว่าด้วยความที่หนังโป๊มันไม่ได้รับการพูดกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ดูด้วยกันหรือว่าเปิดเผยอ่ะ
อืม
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 มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าบางครั้งมัน มันก็เลย ติดอยู่กับ pattern บางอย่างที่
อืม
มันก็เป็นความรุนแรงเนาะเวลาเราดูหนังโป๊ญี่ปุ่นเนี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเต็มไปด้วยเรื่องกับ sexist เรื่องการ rape เรื่องการ
ใช่ใช่ เรื่องเอ่อแอปแอปยูส
abuse เรื่องอะไรต่างๆหนังโป๊ก็คือศิลปะชนิดหนึ่งแหละมันกระตุ้นให้เกิดจินตนาการ
อืม
อืม
แต่ว่าจินตนาการนี้มันไม่จำเป็นจะต้องไปตอกย้ำวาทกรรมซ้ำเดิมซ้ำเดิมแล้วก็มันก็มาหล่อหลอมวัฒนธรรมแบบญี่ปุ่นอะที่ชายเป็นใหญ่แล้วก็รุนแรงด้วยซึ่งเราคิดว่าไม่รู้สิเราคิดว่าถ้าเรามองว่าเออมีผู้กำกับหนังสมมติวันหนึ่งถ้าเชษเป็นคนคนนั้นเนี่ยแล้วก็สนใจเรื่องศิลปะนี้อย่างจริงจังเนี่ยก็อาจจะพาหนังโป๊ไทยเนี่ยไปสู่การเปิดสู่เส้นขอบฟ้าใหม่ๆได้เช่นเดียวกันอาจจะเป็นหนังโป๊ทางจิตวิญญาณก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ
อืม ใช่ อืม อืม
ว้าว
อืม
อืม
โอ้ยรอดูนะเชษ
อืมแต่มันมีความ มันก็มีความเชื่อมโยงกันนะจริงๆแล้วเพราะว่าคือเราจะชอบอันนี้มันเป็นมีมเนาะที่เราจะชอบพูดถึง
อืมอืม
เอ่อคุณนัทเกศิรินอะ
โอ้โห
ว่าเขาเป็นครูอะ
อืมอืม
เออจริงๆมันก็ มันก็มันก็ถึงจะเป็นครูแบบลับๆเนาะ <laughs> ที่เราดูกันแบบไม่กี่คนอะแต่แกมีความแบบเป็นอะไรที่ปลื้มปิตินะที่เวลาพูดถึงแกหรือเวลาอะไรกับแกแล้วมันแบบ เออเขาเป็นครูอ่ะเขาเขามอบจิตวิญญาณความเป็นชายหรือเปล่าหรือว่าเขามอบจิตวิญญาณความเป็นคนด้วยซ้ำที่ให้เรายอมรับได้ว่าเออเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เออต้องต้องมีต้องปลดปล่อยอย่างเงี้ยครับ
อ่าเชเชช่วยอธิบาย
รู้จักแนทหนังโป๊ใช่ไหมไม่รู้จักเลยเหรอโอ้แสดงว่ารุ่นนี้
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
นะช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย introduce คุณแม็กคือใคร
ไม่ทัน ก็คือ
เออ
เขาเป็นดาราหนังโป๊เนี่ยแหละครับซึ่งคนไทยใช่คือถูกปฏิเสธมาตลอดนะจากจากสังคมไทยอะทั้งที่แบบว่าเอาจริงๆลุงลุงในสภาลุงในก็รู้จักคนเนี้ยเออเขาเป็น
คนไทยเหรอคะ อ่าฮะ อือฮึ
ดาวหนังโป๊น่าจะเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยมั้งอืมซึ่งซึ่งแบบว่า
อืม
จริงๆเขาน่าจะได้รับความยอมรับมากกว่านี้นะแต่ว่าในในธุรกิจอื่นที่จ้างไปอ่ะเขาก็ได้ไปทำไปอะไรปกติเนาะแต่ว่าในขณะที่ในตัวตนของเขาที่เขายืนอะ
อืม
กลับถูกมองข้ามตลอดข้ามไปข้ามมาในความเป็นเขาอ่ะ
อืม อืม
จริงๆเรื่องนี้มันถูกมันถูกมองข้ามมาในสังคมไทยอ่ะทั้งนั้นที่มันมันโคตรสำคัญเลยแล้วคนแม่งรู้จักจากเขาเรื่องเนี้ยเยอะ
อืม อืม
ดาราหนังโป๊ยืนระยะได้นี่ต้องออกกำลังกายนะต้องฟิต
อืมอืม
อืม
แล้วก็ต้องมีการออกกำลังในบางส่วนของร่างกายให้แข็งแรงด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
ซึ่งเราคิดว่าโอ้การที่เขาดูแลรักษาส้นทรงเอวของเขาในอายุตอนนี้เนาะ
อืมอืมโคตร
ที่แบบโอ้โหยังดูฟิตขนาดนี้ได้เนี่ยเราคิดว่าเขาถือว่า
ครับ
ถือว่าแบบรับผิดชอบตัวเองได้ดีอ่ะแล้วก็เขาก็เหมือนกับดูแลร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณตัวเองในอาชีพตัวเองเลือกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
อืม
เราคิดว่าเขาก็ผ่าน การถูกตัดสินของสังคมมาเยอะเนาะ
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่อาจไม่ได้มาอย่างง่ายๆมันก็ต้องมีการต่อสู้มีการยืนระยะในการแบบทำสิ่งพวกนี้ให้คนเห็นแล้วก็ยอมรับเลย
ใช่ อืม
อีกคนหนึ่งที่เรารู้สึกประทับใจมากก็คือคุณ คุณฟ้า จามิลิการู้จักป่ะ
อ๋อคุณฟ้า
เออคนนั้นก็คือว่าเขาเขามีแฟนใช่ไหมเป็นคนไต้หวันแล้ว
อ่าครับ ครับ
อืม
ก็เขาก็เหมือนไปเล่น Socialcam อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็เหมือนกับเป็นเป็นเป็นเว็บที่เหมือนกับว่า
อืม เปิดเผยมา
มีเซ็กกัน แล้วก็ให้คน
มาดู
มามาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายไอ้วิดีโอนี้มันก็หลุดออกมาแล้วก็แบบ
อืม อืม
ครับ
ว่าโอ้โหไวรัลไปทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาเหมือนเป็นไฮโซเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมีหน้า
อืม มีหน้ามีตาอืม
อืมอืม
มีตาในสังคมมีธุรกิจมีอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เหมือนกับทุกวันเนี้ยไอ้วิดีโออะไรของเขาเนี่ยก็ยัง ร่อนอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนาะอยู่ในเว็บไซต์ต่างประเทศอยู่ในเว็บไซต์ของ
ใช่
อืม
ไทยอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เขาก็เหมือนกับ คือเขาไม่ได้เป็นดาราหนังโป๊โดยธรรมชาติ
ครับ
ใช่ป่ะเขามีสถานะทางสังคมแต่ว่าเขาก็มีความชอบ
อืม
มีความต้องการนะ
ในใน มีความต้องการแล้วก็มีความชอบในในกิจกรรมทางเพศอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยเขาก็ถูกตัดสิน
อ
จากสังคมืมากเลยอะว่าเขาเป็นผู้หญิงต่ำเป็นผู้หญิงที่เหมือนกับดาราหนังเอ็กซ์
มอืม
หลุดออกไปได้ยังไงทั้งที่จริงมันไม่ใช่ความผิดของเขาเลยเออคล้ายๆเหมือนกับว่าผู้หญิงโดนด่าว่าเป็นกะหรี่หรือเป็นฮอทั้งที่กูไม่ได้เป็น sex worker แต่ก็คือกูแค่
อืม ชอบอ่ะ
ชอบหรือว่ามีเนี่ยกิจกรรมทางเพศแล้วก็บางคนก็รับรู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ แบบนี้
อืม
ซึ่งอันนี้เราคิดว่าเขาอะผ่านช่วงเวลาของการที่เกือบจะฆ่าตัวตายเนาะเพราะ
อืม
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 ว่ามันหลุดอย่างเงี้ยคลิปหลุดอะอันนี้คนก็คือเราคิดว่าทุกคนสามารถจะเจอเหตุการณ์นี้ได้
อืม ครับ
ใช่ป่ะไม่ว่าคุณจะแบบชอบกิจกรรมทางเพศแค่ไหนเนี่ย คุณมีอะไรกับแฟนแล้วเกิดคลิปหลุดขึ้นมาแล้วมันล่อนไปทางอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเนี้ย
อืม อืม
คุณก็อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ต่างกับการเป็นดาราหนังโป๊คนหนึ่งเราว่าเนาะ
รีเพย์ ใช่ครับ
เราจะ treat ตัวเองยังไงอะเราจะมอง
อืม
attitude ตรงนั้นกับตัวเองยังไงเราจะให้อภัยตัวเองยังไงเราเลยคิดว่าขณะเดียวกันการที่เราจะยอมรับแล้วก็ connect กับความต้องการหรือว่าให้อภัยตัวเองตรงนั้นได้เนี่ยมันก็คือการที่เรา connect กับมนุษยชาติอื่นๆเช่นเดียวกันว่าถ้าคนแบบว่ามีความต้องการหรือตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะเคารพตัวเองได้ยังไง
การที่แค่เรา ช่วยตัวเองมันคือมันก็คือการที่เราตระหนักได้แล้วอะว่าเรายังยังยังใช้อุปกรณ์เนี้ยในการสืบพันธุ์ในการดำรงเผ่าพันธุ์ความเป็นมนุษย์ของเรา
อืม
มันโคตรจะเป็นธรรมชาติเลยนะ
เช่นรู้สึกว่าทุกวันนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นไหมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
เช่นว่ามากแล้วนะแต่ว่าก็อย่างอย่างอย่างเคสคุณเดียลองเนี่ย
อืมอืมใช่ใช่
ที่เขาที่เขา
อืม
เขาเขาก็อ่าอย่างเคสคุณเดียลองหรือเคสน้องไข่เน่าเนี่ยซึ่งเชษก็เป็นหนึ่งใน
อืม
subscriber นะ
อืม
ก็คือแบบว่าเราเรารู้สึกว่าเออมันเหมือนเป็น activist คนหนึ่งที่แบบว่าเขากล้าออกมาประจันหน้ากับ เอ่อครรลองกับวัฒนธรรมอ่ะซึ่งเราก็สนับสนุนเขาเต็มที่นะแต่พอมันถึงจุดหนึ่งปุ๊บ เราทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเราก็รู้สึกว่ามันมันเหมือนกำลังจะถอยหลังเหมือนกันนะในวันที่เขาแบบโดนจับในวันที่เขาแบบว่าโดนปักโดนอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกสิ้นหวังเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันคือพอตายหนึ่งอ่ะมันเกิดมาอีกเป็นล้านเหมือนกันนะมันเกิดมาแบบ
อืม
เมองว่ามันมันมีความหวังแล้วแหละมันมีความหวังที่ที่ว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าหวังว่าจะอยากดูของใครเยอะๆนะแต่เราหวังว่าทุกคนจะยอมรับความเป็นความต้องการของตัวเองได้ยอมรับความชอบของตัวเองได้แล้วก็ทำให้ สังคมมันไปข้างหน้าในทางที่ทุกคนต่างยอมรับซึ่งกันและกัน
เหมือนแบบอย่างใน YouTube อย่างเงี้ยพอในพื้นที่สื่อตรงนั้นแบบเป็นคนวัยแบบวัยเท่าพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มมีแบบว่ามีคอนเทนต์ที่พูดเกี่ยวกับแบบมานั่งคุยกันเรื่องบนเตียงมาแลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยโดยที่แบบว่าไม่ได้ตัดสินกันอย่างนั้นนะคะไม่ได้ตัดสินว่ามันเป็นเรื่องผิดศีลธรรมหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบเรื่องในเขาเรียกอะไรนะเรื่องในหมอนมุ้งเอามาพูดทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเปิดกว้างขึ้นแล้วก็แบบ
อืม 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 อืมอืม อืม อืมอืม
ดูทำให้เข้าถึงได้ในตัวเราทุกคนนะ
อืม
แล้วมันก็คือเข้าถึงข้อมูลความรู้ด้วยอะ
อืม
ใช่มันเป็น
แบบไม่ต้องไปแอบดูหนังโป๊เพื่อที่จะแบบมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่มันเป็นมันเป็นมันเป็น education นะครับ
อืม
มันเป็นในมุมหนึ่งมันเป็นข้อมูลความรู้ที่ ที่ต้องต้องบอกเด็กด้วยซ้ำนะ
อืมอืม
ถ้าไม่งั้นนะปัญหาสังคมมันจะเยอะกว่านี้ฮะ
อืม
อืมก็ต้องขอบคุณเชษที่มาแลกเปลี่ยนกับพวกเราในวันนี้นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเชษผู้ใส่เสื้อสีดำเขียนว่าพรหับนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ตั้มที่มานั่งพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็เป็นเนื้อหาที่สนุกน่าสนใจ มากๆเลยก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลากันไปแล้วนะคะสวัสดีเชษและพี่ตั้มนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ